โอเคสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่หัดถ่ายภาพนะครับ EP นี้เราอยู่กันที่เกษตรแปลงใหญ่ดอกไม้นะครับแอดบ้านห้วยสำราญนะครับ เป็นพื้นที่ของการดูแลของอบตนะฮะก็จะเป็นการปลูกดอกไม้ไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาชมแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับ จะแบ่งเป็น2แปลงนะครับ แปลงนี้คือแปลงหลักนะครับ อีกแปลงหนึ่งอยู่ทางด้านสนามฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันที่สวนดอกไม้กันเลยครับ ไปเลย ตอนนี้แสงเย็นแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา 17:05 น.เหลือเวลาอีกอยู่ประมาณสัก 40 นาทีนะฮะในการถ่าย จะได้ภาพที่สวย ตอนนี้พี่แวนถ่ายไปแล้วประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับ เราเพิ่งมาถึง
ถ่ายไป 20,000 ใบ
<laughs> เพราะว่าเราลีลาอยู่นะครับ สุดยอดเราเป็นช่างภาพสายชิว จึงได้ก็ได้ง่ายๆ สบายๆนะครับ เพราะว่าเราทริปเราสั่งปิดสวนนะครับ
พี่เดินไปบอก
มา โอเคครับผม ต่อไปนี้จะเป็นการอัดเสียงแยกนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนดอกไม้ ของ ทางอบต.นะครับ เป็นสวน ของชุมชนนะครับ ค่าเข้าจ่ายอยู่ที่ค่าเข้าสวนนะครับ จ่ายอยู่ที่คนละ 20 บาทนะครับ ตอนนี้เราได้นางแบบเป็นน้องมุกดานะครับ เป็น น้องทำงานคลินิกเสริมความงามนะครับ วันนี้ผมใช้กล้อง D800 นะครับ บวกกันกับ เลนส์คิดนะครับ ง่ายๆเลยคือ 24-120 นะครับ f4 ตลอดช่วงนะครับ งานนี้เราถ่ายกันแบบแสงธรรมชาตินะครับ ไม่ ได้ใช้แฟลชนะครับ ดีเฟกถือมาแต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ตอนเราถ่ายนี่เวลาประมาณสัก 5 โมงกว่าๆแล้วนะครับ จะเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าพระอาทิตย์เริ่มจะตกแล้วนะครับ แสงจะเป็นส้มๆแล้วนะฮะ คลิปนี้ตอนแรกผม ใช้ไมค์ไวเลสนะฮะ แต่พอดี พูดตอนเปิดตัวไป ช่วงแรกแล้วก็อยู่ดีๆแบตตัวรับไวเลสมันหมดนะฮะ ก็เลยไม่ได้อัดนะครับ ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเรามาบันทึกเสียงแยกนะครับ ตอนนี้เราเดินทางไปที่สวนที่2นะครับ เป็นสวนของชาวบ้านนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันกับของอบต.แล้วนะครับ เป็นสวนของ ชาวบ้านที่ปลูกดอกไม้เพื่อนำไปขายนะครับ ให้กับตลาดแล้วก็นำไปขายให้กับคนที่ ทำพวงมาลัยตามแยกต่างๆนะครับ ช่วงนี้เราจะถ่ายเป็นการถ่ายภาพแบบย้อนแสงนะฮะ ซึ่งพระอาทิตย์จะอยู่ด้านหลังนะครับ การวัดแสงผมวัดแสงอยู่ที่ ตัวนางแบบนะฮะเป็นหลักนะฮะแต่ก็จะ ติดมืดมาหน่อยๆนะครับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ under หรือเปล่านะครับ ให้อยู่ลงมาอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะเพื่อทำการเก็บฟ้าไว้หน่อยนิดนึงนะฮะเพราะว่า ตัวผมโดยปกติแล้วผมชอบถ่ายคน กับเลนส์วายแล้วก็ท้องฟ้าให้มันติดท้องฟ้าเข้ามาด้วยนะฮะ เป็นการชอบส่วนตัวนะครับ
ไปข้างหน้าตัวไม่ไปตัวไปทางเดิม
เพื่อนๆสังเกตนะครับทิวของดอกไม้นะครับจะมีสปริงเกอร์เพื่อทำการหดดอกไม้นะครับ รูปที่ผมลงหรือว่าเอาลงไปนะฮะ โดยส่วนมากผมจะลบสปริงเกอร์แล้วก็ตัว เสาหลักค้ำส่วนดอกไม้ออกนะฮะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันรบกวนสายตานะฮะแต่ภาพบางภาพผมก็ไม่ได้ลบนะเพราะว่ามันเยอะเกินนะครับ
แต่เขาบ่เขา บัวเขาเนี่ย
การถ่ายแบบนี้จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าจะให้ตัวนางแบบนี้เดินเข้าไปตามร่องของสวนดอกไม้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วนะครับเพราะว่าเจ้าของสวนกำลังเก็บดอกไม้อยู่นะครับพี่เขาบอกว่าเอาเลยถ่ายเลยฮะตามสบายนะครับ เราต้องขออนุญาตก่อนนะครับเพราะว่าเราเข้าไปเหยียบคันของดอกไม้ของพี่เขาด้วยนะครับแต่พี่เขาก็ใจดีนะครับว่าไม่เป็นไรนะครับแต่ก็พยายามอย่าไปเหยียบดอกไม้ของพี่เขานะครับ
ผู้สำนึกถ่ายซีมือเอ็ดบ่ถ่ายวิดีโอหันหน้าใส่แดด
สุดๆเลย
นี่นะครับเป็นการถ่ายย้อนแสงนะฮะ เราก็จะได้แสงฟุ้งๆเป็นสีส้มนะครับ จะได้ภาพประมาณนี้นะครับถ่ายย้อนแสงโดยไม่ใช้รีเฟกไม่ใช้แฟลชนะครับ น้องนางแบบน่ารักนะครับเป็นกันเองนะฮะบอกให้ไปไหนก็ไปนะครับลุยไหนก็ลุยนะครับ นะครับภาพออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ เราสามารถเก็บท้องฟ้าได้ด้วยนะครับแล้วก็เก็บตัวแบบไว้ได้ด้วยนะฮะ ภาพทุกภาพที่ลงนะครับผ่านโปรแกรม LR แล้วก็ Photoshop นะครับจะใช้2โปรแกรมนี้เป็นหลักนะฮะ LR ผมใช้ทำโทนนะครับแล้วก็ดึง ตัวของเฉดท้องฟ้า ด้วยนะครับส่วน LR เอามาไว้ไม่ใช่สิส่วน Photoshop นะครับผมเอามาทำผิวแค่นั้นพอนะครับ นะครับถ่ายย้อนแสงก็จะประมาณนี้นะครับเก็บท้องฟ้าไปด้วยนะครับ คือบางทีผมถ่ายรูปอาจจะไม่ได้วัดแสงนะครับเพราะว่าผมกดมาแล้วดูอีกทีว่าประมาณไหนมันพอดึงได้หรือว่าประมาณไหนที่แบบ สามารถเก็บท้องฟ้าไว้ได้ด้วยแล้วก็สามารถดึงตัวแบบออกมาจาก ความมืดได้ด้วยนะฮะถ้าเราถ่ายบ่อยๆนะครับเรา จะรู้นะครับ เราจะรู้ประสิทธิภาพของกล้องเราด้วยนะครับแต่กล้อง D800 ตัวนี้พิกเซลมันเยอะนะครับมันสามารถดึงได้เยอะอยู่นะครับแต่ข้อเสียของกล้อง D800 นะครับนั่นก็คือโฟกัสในที่มืดค่อนข้างจะลำบากนะครับ แล้วก็ ผมต้องเปิด live view เอานะครับในการโฟกัส ในการถ่ายในที่แสงน้อยหรือว่าถ่ายในที่ย้อนแสงนะครับ ก็จะทำการเปิด live view ในการโฟกัสเอานะครับ ขนาดเปิด live view นี่ก็ไม่ค่อยจะโฟกัสนะครับหรือว่าโฟกัสก็ไม่ค่อยจะเข้านะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ
สายอัน
ถ่ายสวนดอกไม้นะครับถ้าใครมีอุปกรณ์หรือว่ามีรถกระบะนะครับแนะนำให้ ขนเขาเรียกอะไรล่ะกระไดนะครับกระไดปีนขึ้นมาด้วยนะฮะเพื่อจะถ่ายภาพให้มันดูแบบเป็นมุมกดลงมานะจะได้ ทิวของสวนดอกไม้สวยๆนะครับ ร่องของดอกไม้นะฮะที่ เพื่อนๆเห็นนะครับ ข้างล่างจะเป็นโคลนนะฮะ
ละเอียดมันสิว่า แสงอย่างมัน
เพราะว่า เจ้าของสวนเพิ่ง ฉีดน้ำจากสปริงเกอร์ไปนะฮะ ฉีดเสร็จแล้วเราก็เดินเข้าเลยนะฮะ ก็จะช่ำๆเป็นโคลนหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนมากเราถ่ายย้อนแสงกันนะครับ เพื่อจะเอา แสงแดดตอนเย็นนะที่มันเป็นสีเหลืองๆให้มันตกกระทบกันกับ ตัวของดอกไม้นะฮะ ภาพใบนี้ทำการซ้อนฟ้านะครับ เพราะว่า แสงมันดึงฟ้าไม่ได้เลยนะครับผมก็เลยต้องการ คือผมชอบฟ้ามากผมชอบฟ้ามากผมชอบถ่ายรูปคนกับฟ้ามากนะฮะแต่ถ้าถ่ายไม่ได้ผมก็จะนี่แหละฮะซ้อนฟ้าเลยง่ายดีนะครับ
ฟุบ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 
เพื่อนๆสังเกตนะครับมี rim light แสงส้มๆนะฮะมันให้โทนอุ่นๆด้วยนะครับ
น้องมอดอนะครับ นางแบบสายลุย ที่จริงน้องเขาไม่ได้ลุยหรอกครับเพราะว่า
นี่ก็ซ้อนฟ้านะครับ
ตากล้องเขาสั่งให้ลง
เพราะว่าดึงฟ้าไม่ได้แต่ถ้าเรามีแฟลชนะฮะสามารถ
<laughs> บังคับน้องลุย สร้างข่าว
ยิงแฟลชตบเปิดตัวแบบแล้วก็กดฉากหลังให้มืดแล้วก็เราก็จะได้ฟ้าด้วยนะฮะ
โอเค
แต่ในที่นี้เราไม่ได้ ใช้แฟลชนะครับก็มีแฟลชติดรถไปอยู่นะครับแต่ขี้เกียจแบกนะครับเอาง่ายๆเลยนะฮะมันไปแค่
คลิปนี้ เสียงอาจจะไม่ชัดนะฮะเพราะว่า ไมค์ไวเลสเราไม่ได้ชาร์จ
2 คนนะครับ ไม่มีคนแบกแฟลชนะฮะมันเป็น
มา
AD 600 ให้มันหนักครับผม
ตับเทียบมันเนาะ ช่วยกันบ่ายสองเครื่องบ่ายสามมา โอเคเดินมาเลย
โอเค ช่วงนี้เราก็กำลังจะออกจาก ตรงส่วนนี้แล้วนะฮะ เพราะว่าเราถ่ายเสร็จแล้ว จะกลับไปที่สวนของอบต.นะฮะ แต่ช่วงจาก ถ่าย สวนของอบต.นะฮะ ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นช็อตๆไปนะฮะ อันนี้ก็คือเสร็จจากสวนของชาวบ้านแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จะเป็น24 120 นะครับ บิดไปที่ 24 เลยนะฮะ ทุกช่วงทุกใบที่ถ่ายนะครับ บิดอยู่ที่ 120 นะครับ นะฮะ ฟ้าไม่ได้ซ้อนนะครับ ฟ้าเป็นการทำโทนไล่เฉดฟ้าเอานะครับ ก็ ISO ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ 800 ถึง 1,100 นะครับ เพื่อเก็บ ตัวนางแบบไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็มาดึง คืนทีหลังนะครับ นี่นะครับ เป็น เกษตรแปลงใหญ่นะฮะสวนดอกไม้แอดบ้านห้วยสำราญนะครับ โอเค คลิปนี้ EP นี้คงหมดแค่นี้แล้วล่ะนะครับ หวังว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะฮะ ผมย้ำทุกคลิปทุก EP เลยนะฮะว่าผมเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน สอบถามหรือว่าเป็นการให้กำลังใจยังไงก็ขอบคุณมากๆด้วยนะครับ ใครที่มีเทคนิคที่ดีๆนะครับ สามารถแนะนำไว้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ผมสัญญาจะทำคลิปอย่างนี้ให้ได้ ทุกอาทิตย์นะฮะ เพราะว่าผม มีปณิธานแล้วก็ตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะทำคลิป พาถ่ายรูปอย่างเงี้ยออก ให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับ คลิปนี้ EP นี้ลาไปละ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามาชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ลาไปละ สวัสดีครับ